แม้วันนี้หลวงพ่อมีกำลังใจสอน เพราะพรุ่งนี้ปิดวัด เดี๋ยวจะไปศาลาลุงชิน ที่ศาลาลุงชินคนเยอะเยอะกว่าที่หลายเท่า เกือบเกือบสองพันละ ไปฟังธรรมกันจนชาวบ้านเดือดร้อน รถเต็มไปหมดเลย ยังดีนะเขาไม่ไล่เอา แต่ทางมสธเขาบอกไว้ว่าถ้าถูกไล่จากศาลาลุงชินนะนิมนต์ไปมสธได้หลายพัน คนสนใจธรรมะนะเราดูว่าเยอะนะจริงๆเป็นคนส่วนน้อยมีนิดเดียว คนหลงโลกเยอะกว่านี้เยอะเลย แค่ไปดูบอลสักแมตช์หนึ่งนะคนก็เยอะกว่านี้หลายเท่า หรือดูคอนเสิร์ต ดาราดังๆนะ คนเยอะแยะ คนมาเรียนธรรมะมีไม่มากอะ ที่มาเรียนแล้วเพื่อจะเอาไปฝึกกรรมฐานจริงๆนะก็มามากในยุคเรานี่เอง สมัยที่หลวงพ่อไปหาครูบาอาจารย์เรียนกับครูบาอาจารย์ไม่ค่อยมี มีคนเข้าวัดก็เข้าไปทำบุญ บางทีก็ซื้อตั๋วนะแบบเขาจัดทัวร์เรียกอรหันต์ทัวร์ เที่ยวตะเวนไปเก้าวัดสิบวัดอะไรตะเวนไปเรื่อยๆพอไปถึงลงจากรถทัวร์ ก็รีบวิ่งไป ไปสวดถวายสังฆทานสวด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 รับพรก็วิ่งมาเข้าห้องน้ำ <laughs> ขึ้นรถไปอีกวัดหนึ่งแล้ว ตะเวนไปเรื่อยๆคนเข้าวัดส่วนมากแต่ก่อนเข้าไปทำบุญ เดี๋ยวนี้ก็คงเหมือนเดิมแหละเพียงแต่ว่าคนที่สนใจภาวนามันเยอะขึ้น แล้วมันเป็นปรากฏการณ์ใหม่นะว่าคนที่สนใจจริงๆเป็นคนชั้นกลาง คนชั้นกลางใช่ไหมแล้วก็เป็นพวกมีการศึกษา โครงสร้างของคนที่สนใจธรรมะเนี่ยมันเปลี่ยน อย่างคนที่มาที่นี่ส่วนมากนะมีงานวิจัยนะมีคนเขาวิจัย ว่าคนที่มาเรียนกับหลวงพ่อเนี่ยส่วนมากเขาเรียกว่ามนุษย์เงินเดือน พวกมนุษย์เงินเดือน ทำงานกินเงินเดือนเป็นเดือนเดือนไปเดือนไหนตกงานก็แย่หน่อย บอกพวกเราสนใจธรรมะจริงๆเพื่อจะเอาไปใช้ในชีวิตกันจริงๆไม่ได้เรียนธรรมะเป็นพิธีกรรมเป็นประเพณี ไม่ได้กะจะเอาบุญไปใช้ชาติหน้าละ พวกเรากะจะเอาหลักธรรมะมาใช้ในชีวิตนี้จริงๆเดี๋ยวนี้เลยนะ เมื่อชีวิตของคนชั้นกลางเนี่ย เป็นชีวิตที่มันเสี่ยงสูงถ้าเป็นชีวิตชนชั้นล่างไม่เสี่ยงนะ คือติดดินยังไงก็ติดดินอยู่อย่างนั้นนะ ชีวิตชนชั้นกลางชีวิตชนที่กลางสูงไม่ถึงขนาดสูงจริงๆล่อแหลม งั้นพวกเรา คนไหนมีสติปัญญาฉลาดนะก็มาเรียนธรรมะเอาไว้ ฝรั่งมันก็เรียนนะ แล้วมันต้องเสียเงินเรียนไปเข้าคอร์สเรียนกันเก็บตังค์แพงๆของเราเรียนฟรี มีข้าวให้กินด้วยนะ มีหนังสือแจกมีซีดีแจก นี่คนส่วนใหญ่เกิดมาในสังคมมีธรรมะมาตลอดในเมืองไทยไม่เห็นคุณค่าเท่าไหร่ เคยชิน มีคนกลุ่มพวกเรานี่แหละ เห็นคุณค่าขึ้นมา ต้องการแสวงหาความมั่นคงในชีวิตตัวเอง ชีวิตเต็มไปด้วยความทุกข์นะเต็มไปด้วยความไม่แน่นอน พอมาเรียนธรรมะนะเราก็ได้อะไรขึ้นมาได้รู้ความจริงว่าชีวิตนี้เต็มไปด้วยความทุกข์เต็มไปด้วยความไม่แน่นอน พอเข้าใจความจริงตรงนี้นี่นะจิตใจมันจะเกิดความสุขขึ้นมา เป็นเรื่องแปลกนะ คนทั่วๆไปเนี่ยกลัวความทุกข์กลัวความไม่แน่นอน ยิ่งกลัวนะก็ยิ่งมีความทุกข์มากขึ้น ยิ่งดิ้นแบบไม่เข้าเรื่องมากขึ้นมากขึ้น แต่พอเรามามีธรรมะอยู่ในใจเราเนี่ย เรายอมรับความจริงได้ว่าชีวิตนี้เต็มไปด้วยความทุกข์เต็มไปด้วยความไม่มั่นคงเรายอมรับความจริงตรงนี้ได้ พอใจเรายอมรับความจริงได้ใจเราก็ไม่ดิ้นรนนะใจเราเข้าถึงความสงบสันติ อย่างเราจะต้องแก่เราก็ไม่กลัวเพราะเรารู้ว่ามันต้องแก่เราจะเจ็บเราก็ไม่กลัว เรารู้ว่าต้องเจ็บ จะตายเราก็ไม่กลัวนะเรารู้ว่ามันต้องตายจะต้องพลัดพรากจากสิ่งที่รักเราก็ไม่กลัว รู้ว่ามันต้องพลัดพรากจะต้องเจอสิ่งที่ไม่รักก็ไม่กลัวรู้ว่ามันธรรมชาติมันต้องเป็นอย่างนี้เจอของดีบ้างร้ายบ้าง อะไรจะเกิดขึ้นในชีวิตนะมันก็รับรู้ไปด้วยใจที่ตั้งมั่นใจที่เข้มแข็ง เรียกว่าใจของเรามีคุณภาพในการเผชิญปัญหาชีวิต คนทั้งหลายเนี่ยพอมีปัญหาเกิดขึ้นนะมันก็เติมความทุกข์ลงในใจ พวกเรามีธรรมะเรามีเกราะป้องกันความทุกข์ในหัวใจเรา ปัญหามีไหมปัญหามี ปัญหายังมีเหมือนปกติเหมือนคนทั่วๆไปนั่นแหละเกิดแก่เจ็บตายเหมือนคนอื่นพลัดพรากจากสิ่งที่รักเจอสิ่งที่ไม่รักไม่สมหวัง มีลาภเสื่อมลาภมียศเสื่อมยศมีสรรเสริญแล้วก็มีนินทามีสุขแล้วก็มีทุกข์เหมือนคนอื่นนั่นแหละ แต่ใจเรามั่นคงใจเราไม่กระเพื่อมขึ้นกระเพื่อมลง เจอสิ่งที่ดีนะก็ไม่หลงระเริงไม่ประมาท หลายคนประมาทนะอย่างคนที่รวยมาง่ายๆไปเล่นหุ้นรวยมาง่ายๆไปถูกหวยรวยมาง่ายๆหายนะเร็วพวกนี้ เพราะประมาทหรือได้ง่าย ของเราปากกัดตีนถีบน้ำพักน้ำแรงนะแล้วเรามีธรรมะอยู่ในใจเนี่ยโอ้โหมันมั่นคงกว่ากันเยอะเลย ดำรงชีวิตด้วยความไม่ประมาท สังคมกำลัง วุ่นวายนะการเมืองก็ไม่หยุดนิ่ง เศรษฐกิจก็ไม่ดีอะไรเนี่ย สังคมก็ไม่ดีครอบครัวเงี้ยครอบครัวแตกสลาย คนเฒ่าคนแก่เงียบเหงาว้าเหว เด็กๆไม่ได้เจอพ่อเจอแม่เด็กเจอแต่อินเทอร์เน็ต เจอกับเพื่อนพากันไปไหนก็ไม่รู้ เนี่ยสังคมเรามันแตกสลายไป สถาบันต่างๆสถาบันศาสนาดูงอนแงนงอนแงน นั่งรถไปตามถนนนะ เห็นแล้วสลดสังเวชใจ เห็นคัดเอาท์ใหญ่ๆเห็นไหม เชิญมา ฝังลูกนิมิตเชิญมาปิดทองยกช่อฟ้า มีมหรสพสมโภชมีดาราตลกมีอะไรโอ้น่าสงสารจังเลย เชิญมาลอดโบสถ์ คือไม่รู้จะทำยังไงแล้วนะต้องหา อยู่หากินหาเลี้ยงตัวเองไปลำบากมากเลย ศาสนาก็ไม่ได้เป็นที่พึ่ง ทำไมศาสนาไม่เป็นที่พึ่งเพราะคนไม่ได้คิดจะพึ่งศาสนาจริงคนไป ไม่สนใจศึกษาธรรมะจริงๆมักง่ายคิดว่าไปทำอย่างนี้เฮงแล้วก็ชีวิตจะดีขึ้นแล้ว มักง่ายเกินไปไม่ช่วยตัวเอง คิดจะให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ช่วย หารู้ไหมว่าเรานั่นแหละไปเลี้ยงสิ่งเหล่านั้นไว้ เทวดาไม่ได้มาช่วยเรานะ เราไปสร้างเทวดาขึ้นมาไม่นับถือเอามาเป็นที่พึ่งหลอกตัวเองไปวันหนึ่งวันหนึ่ง ไม่เหมือนคนมีธรรมะนะธรรมะมีธรรมะในใจเราเรารู้ความจริงของกายของใจไปเรื่อย เรียกว่าเรามีที่พึ่ง วันใดที่เราเข้าใจธรรมะนั้นได้เป็นพระโสดาบันเราจะรู้เลยว่าเราไม่คลอนแคลนในสรณะของเราและในที่พึ่งคือพระรัตนตรัยละ ลำพังปุถุชนเนี่ย ยังไม่ได้เป็นพระโสดาบันเนี่ยศรัทธาของปุถุชนยังคลอนแคลนอยู่ เวลาศาสนาไม่ขัดแย้งผลประโยชน์เราเราก็นับถือ ถ้าเมื่อไหร่ไม่เกื้อกูลผลประโยชน์เรานะเราก็ไม่เอาพร้อมจะทิ้งเมื่อไหร่ก็ได้ไปนับถืออะไรก็ได้นะ เมื่อก่อนก็ไปนับถือเทวดากันเออกระเริกเลยนะ ก่อนจตุคามก็นับถือสารพัดมาแล้วนะนับถือพระราหูก็นับนะ นับไปถือไปหมดเลย วัวสามขาก็จิ้งจกสองหางแล้วก็นับถือหมดเลย คนในโลกนะเต็มไปด้วยความไม่รู้ เขาเต็มไปด้วยความไม่รู้นะเขาไม่รู้ในธรรมะไม่รู้วิธีปฏิบัติธรรมเพื่อความพ้นทุกข์ เขาก็จะเวียนว่ายอยู่ในความทุกข์เรื่อยๆไป พวกเราเป็นคนส่วนน้อยนิดเดียวเท่านั้นเอง สนใจมาศึกษาธรรมะ เรามาหัดเจริญสติศึกษาธรรมะไม่ใช่แค่เรียนปริยัติ แต่เรียนปริยัติก็มีประโยชน์อย่างน้อยก็รักษาหลักธรรมเอาไว้ไม่ให้ฟั่นเฟือน ถ้าลำพังมีแต่นักปฏิบัตินะแป๊บเดียวจะคุยกันไม่รู้เรื่องแล้วสังเกตไหมชอบทะเลาะกันระหว่างสำนักเพราะบัญญัติไม่เหมือนกันหรือภาวนาไปก็ต่างคนต่างก็คิดวิธีการเองนอกรีดนอกรอยที่พระพุทธเจ้าสอนอะไรเงี้ย เช่นสอนให้ไปอยู่ในความว่างอะไรเงี้ยเหลวไหล พระเจ้าไม่เคยสอนให้ไปอยู่ในความว่างอยู่กับสุญญตาไม่ได้สอนอย่างนั้น ท่านสอนให้มีสติรู้กายรู้ใจ รู้ปริยัติมันก็มีหลักมีที่ยึดเอาไว้ไม่ออกนอกกรอบมากไป แต่รายละเอียดนะชั้นเชิงการปฏิบัติแต่ละคนแต่ละคนไม่เหมือนกันนะ ไม่ไม่เหมือนกันทีเดียวแต่หลักโดยหลักนั้นจะเหมือนกัน นี่เรียนแต่ปริยัติอย่างเดียวไม่พอต้องปฏิบัติ วิธีปฏิบัตินะเราปฏิบัติอะไรบ้างเราปฏิบัติ ศีล นะ ต้องมีศีลนะพวกเราถ้าขาดศีลเนี่ยชีวิตเราจะไม่มีความสุข อย่างในห้องนี้บางคนก็แอบมีกิ๊ก มีชู้มีอะไรมีไม่ใช่ไม่มีนะ มีแล้วมันมีความสุขหรือมันมีความทุกข์ มีแล้วมันมีความทุกข์นะ มีความทุกข์มากเลยชีวิตเนี่ยหาความสงบสุขไม่ได้เลย บางคนติดยา บางคนเครียดบางคนสารพัดเลยกินเหล้าเครียดมากๆไปกินเหล้า กินยา นี่ถ้าเรามาเรียนธรรมะนะเราก็ตั้งใจไว้พยายามรักษาศีลไว้ ถ้าเรามีศีลนะการภาวนาจะง่ายใจเราจะสงบง่าย ถ้าเราขาดศีลใจเราฟุ้งซ่าน หาความสงบสุขไม่ได้อย่าง ถ้าเรามีชู้เนี่ยนะใจเราไม่สงบสุขอ่ะ มันขนองเป็นความรู้สึกขนองแต่ว่าไม่ได้มีความสงบสุข เต็มไปด้วยความทุกข์ งั้นเบื้องต้นเลยเราปฏิบัติธรรมเราก็รักษาศีลไว้นะ นอกจากศีลแล้วเราก็มาทำความสงบใจของเราบ้าง วันๆอย่าหลงกับโลกมาก ให้เวลา กับการเรียนรู้จิตใจตัวเอง คอยฝึกใจของเราเรื่อยๆใจเราจะไหลตามโลกไปคอยรู้ทันมันเรื่อยๆใจเราก็สงบใจเราก็ตั้งมั่นขึ้นมายังไม่ทันจะเกิดมรรคผลอะไรก็เริ่มมีความสุขแล้วจิตมันมีความสุขมีความสงบมีความตั้งมั่นขึ้นมา ค่อยๆฝึกจิตค่อยๆสังเกตจิตไปเรื่อยๆจิตฟุ้งซ่านเรารู้ทันจิตฟุ้งซ่านเรารู้ทันนะจิตมีกิเลสมาผลักดันเราคอยรู้ทัน คอยรู้มากเข้ามากเข้าเนี่ยจิตจะสงบ นี่เรียกว่าจิตสิกขาฝึกแล้วได้สมาธิจิตสงบจิตตั้งมั่น ต่อไปเราก็ปฏิบัติธรรมให้ยิ่งขึ้นไปอีกนะพอเรามีศีลแล้วเรามีจิตใจที่อยู่กับเนื้อกับตัวแล้ว เรามาเจริญปัญญา มีสติคอยรู้สึกกายมีสติคอยรู้สึกใจร่างกายเคลื่อนไหวคอยรู้สึกจิตใจเคลื่อนไหวคอยรู้สึก คนในโลกนะรักตัวเองมากที่สุดเลยแต่ลืมกายลืมใจทั้งวันเลย หาเวลาที่รู้สึกกายหาเวลาที่รู้สึกใจนี่ยากที่สุด มีชีวิตตั้งหลายสิบปีนะก็หลงโลกไปเรื่อยเพลินเพลินอยู่กับโลกข้างนอกไม่มีสติรู้กายรู้ใจ มีธรรมะ อยู่ กลุ่มหนึ่งนะมีหลายพระสูตรเลยท่านสอนไว้ ท่านสอนบอกว่าคนที่มีสติ มีสติอยู่เนี่ยแม้กระทั่งจะมีชีวิตอยู่เพียงคืนเดียวก็น่าชมเชย ส่วนคนมีชีวิตตั้งร้อยปีนะไม่มีสติเลยก็ไม่น่าชมเชย ร้อยปีไม่มีสติก็คือร้อยปีขาดสติร้อยปีเตรียมตัวไปอบายเท่านั้นเอง วันเดียวมีสตินะสะสมไป ในอนาคตชาตินี้สมมติว่าชาตินี้มีสติอยู่ได้วันเดียว ชาติต่อๆไปมันจะได้หลายวัน จะง่ายขึ้นง่ายขึ้น คนที่เขาภาวนาง่ายในชีวิตนี่เพราะเขาภาวนายากมาก่อนนะ พวกเราบางคนภาวนาลำบากคนอื่นเข้ามาฟังหลวงพ่อเดือนเดียวเขาก็ตื่นขึ้นมารู้กายรู้ใจได้แล้วเราฟังทั้งห้าปีสิบปียี่สิบปี ถึงจะค่อยตื่นอย่างพี่ไหวเนี่ยฟังนานนานมากเพิ่งมาค่อยตื่นตอนหลังๆนี้ ก่อนนั้นก็ไม่เข้าใจทำแต่ความสงบ ใจมันไม่ตื่น บางคนตื่นเร็วบางคนตื่นช้านะ ด้วยหลายหลายปัจจัยนะ เคยตื่นแล้วมันก็ตื่นง่ายนะ หรือมีบุญ ไม่ไปติดอยู่กับสมาธิ ไม่ติดอยู่กับสมาธินิ่งๆนานๆนะ พวกนี้ก็ตื่นง่ายพวกที่ติดเพ่งอยู่ตื่นยาก ถามว่าติดเพ่ง มันเป็นความผิดหรือชั่วร้ายหรือเปล่าไม่ชั่ว ติดสมาธิก็ติดดี แต่เป็นดีชนิดที่กั้นไม่ให้เราเจริญปัญญาได้ นี่บางคนใจเข้มแข็ง กล้าเรียนรู้สิ่งใหม่ๆเคยติดสมาธิอยู่กล้าวางไป มาหัดเจริญสติรู้กายรู้ใจแล้วสมาธิที่ทำอยู่เนี่ย มันจะมาเป็นเครื่องมือในการเจริญสติ อย่างคนที่มีสมาธิอยู่เนี่ยเวลามาเจริญสติเนี่ยจะรู้ได้ได้มาก รู้ได้ต่อเนื่อง ส่วนคนซึ่งไม่เคยมีสมาธิที่ดีๆมาก่อนนะเวลารู้แวบหนึ่งแล้วหลงยาว หลงหายไปเป็นวันๆเลย งั้นก็มีทั้งข้อดีข้อเสียแล้วนะถ้าฝึกสมาธิมาก่อนแล้วใจถึงๆนะมาวางสมาธิลงแล้วมาเจริญสติเจริญปัญญา มีสติในชีวิตประจำวันให้มากพวกนี้ไปได้เร็ว เพราะจิตมีกำลัง และมีหลายเงื่อนไขนะ อีกพวกหนึ่งก็ทำบุญทำอะไรมาสารพัดเลยนะอยากได้นิพพานทำบุญ แต่ว่ามีอกุศลบางอย่างเช่นชอบปรามาสล่วงเกินพระอริยะ ถ้าไม่ใช่อริยะจะไม่ล่วงเกิน มีบางคนเป็นอย่างนั้นจริงๆนะ กัดทีไรกัดแต่พระอริยะทุกทีเลยแบบเอาทีไรต้องเอาให้หนักๆไว้เลย ดูถูกก็ดูถูกพระพุทธเจ้าเลยดูถูกพระสาวกอะไรเงี้ยนะ พวกนี้ มีบุญบางอย่างนะก็มาทำกรรมหนักบางอย่างอย่างบางคนนะ มีบุญที่เกิดมาสวย กัดใครไม่กัดกัดพระพุทธเจ้านะมี มีบุญนะ ทำบุญมาดี แต่ว่ามันมีอกุศลเห็นผิดเป็นชอบ พวกนี้ภาวนาไม่ขึ้น ภาวนาไม่ได้ นี่พวกเราก็ไม่ได้มีเงื่อนไขที่เร็วๆเหล่านั้น พวกเราก็ภาวนาไม่ยากอะ นี่บางคนมาหัดเจริญสตินะเดือนเดียวก็สติเกิดแล้ว แต่ว่าอาศัยที่ว่าไม่เคยสนใจปฏิบัติมาก่อนเลยใจไม่เคยสงบไม่เคยตั้งมั่นไม่เคยทำสมาธิเลยพอมีสติอยู่ไม่นานนะก็หลงโลกไปแล้ว คราวนี้ช้าแล้วช้าเพราะหลงโลก ส่วนพวกติดสมถะนั้นก็ช้าเพราะว่าไปเพ่งเอาไว้กายนิ่งใจนิ่งไม่แสดงไตรลักษณ์ พวกหลงโลกก็ลืมกายลืมใจไม่มีทางเห็นกายเห็นใจเป็นไตรลักษณ์หรอกเพราะกายกับใจมีอยู่ยังลืมมันไปเลย ให้พวกเราพยายามรู้สึกอยู่ที่กายรู้สึกอยู่ที่ใจบ่อยๆนะพวกเรา ในห้องนี้เป็นคนมีบุญแล้วล่ะ เราเกิดเป็นมนุษย์ที่สมบูรณ์แล้ว ทั้งร่างกายทั้งจิตใจเราเป็นมนุษย์ที่เรียนธรรมะได้ เรามีบุญมากกว่านั้นอีกเราอยู่ในแผ่นดินที่มีธรรมะอยู่ บางคนลำบากนะบางคนอย่างมีฝรั่งมาเรียนหลวงพ่อเห็นใจมากเลย เกิดในแผ่นดินซึ่ง เรียนธรรมะยาก ไม่ค่อยมี ยากของเราเกิดในแผ่นดินอย่างนี้ก็ยังหาง่ายธรรมะ แต่ง่ายเกินไป ง่ายจนเคยชินจนไม่เห็นความสำคัญนะ เหมือนเราอยู่กับสามีภรรยาเรามานานๆนะ เคยชินไม่เห็นความสำคัญหรอกหายไปไหนยังไม่รู้เลยมันแต่งตัวยังไงก็ไม่รู้นะตอนเป็นแฟนเนี่ยเปลี่ยนทรงผมนิดเดียวก็รู้แล้ว วันนี้เปลี่ยนน้ำหอมก็รู้แล้ว พอแต่งงานแล้วนะอุตส่าห์ไปตัดชุดใหม่มาเดินกลุยกลายให้ดูยังไม่เห็นเลยเหมือนเห็นโต๊ะเห็นเก้าอี้เห็นหมาตัวหนึ่งนะ เคยชินจนกระทั่งไม่เห็นความสำคัญถ้าหายไปแล้วถึงจะรู้ว่าสำคัญ เราเคยชินกับธรรมะจนไม่เห็นมันสำคัญนะ นี่พวกเราไม่ได้เป็นอย่างนั้นพวกเรายังสนใจธรรมะ อยู่ในแผ่นดินที่มีธรรมะแล้วเรายังสนใจธรรมะอีกนี่พวกเราบุญเยอะนะ สนใจธรรมะแล้วพวกเรายังไม่ไปหลงเตลิดเปิดเปิงออกนอกลู่นอกทางเรามาเรียนธรรมะว่าด้วยการเจริญสติ เป็นธรรมะที่ตัดตรงเข้าถึงมรรคผลนิพพานไม่อ้อมไม่อ้อมค้อม บางคนเข้าวัดก็ไปเข้าไปหาอย่างอื่นใช่ไหม หรือบางคนก็ไปเรียนแต่ปริยัติอย่างเดียวไม่ลงไม่ลงมือปฏิบัติพวกนี้ก็น่าสงสารไปอีกแบบ เรียกว่าไม่สบายป่วยหนักนะ มีตำรายาอย่างดีเลยแต่ไม่เคยปรุงยาขึ้นมากินเลย อันนี้น่าสงสารไปอีกแบบ พวกเราเป็นมนุษย์ที่สมบูรณ์เกิดในแผ่นดินที่ดี พวกเรามีสติปัญญาสนใจธรรมะพวกเราได้ฟังธรรมะ มีบุญนะพวกเรา เหลืออย่างเดียวเท่านั้นแหละปฏิบัติธรรมให้สมควรแก่ธรรมถ้าปฏิบัติธรรมให้สมควรแก่ธรรมคือมีสติรู้กายรู้ใจเรื่อยๆไปเรียกว่าปฏิบัติธรรมถึงวันหนึ่งเราได้มรรคได้ผลขึ้นมาเราจะรู้คุณค่าที่แท้จริงของพระศาสนา รู้เลยว่าไม่มีอะไรยิ่งใหญ่เท่ากับคำสอนของพระพุทธเจ้าเลย ทุกสิ่งทุกอย่างในโลกถึงจะดีถึงจะวิเศษแค่ไหนก็เป็นเพียงเครื่องช่วยให้อยู่ในโลกอย่างสบาย มีแต่ธรรมะของพระพุทธเจ้าช่วยให้เราอยู่เหนือโลกได้ อยู่เหนือโลกมันดีตรงไหน มันดีตรงที่มันพ้นจากความแปรปรวน โลกนี้เต็มไปด้วยความแปรปรวนนะมีสุขแล้วก็ทุกข์นะมีสรรเสริญแล้วก็นินทามีลาภแล้วก็เสื่อมลาภมียศแล้วก็เสื่อมยศโลกมันเป็นอย่างนั้น โลกกระเพื่อมขึ้นกระเพื่อมลงตลอดเวลาโลกไม่เคยสงบสันติที่แท้จริง ยุคใดเรียกร้องสันติภาพมากแสดงว่ายุคนั้นไม่มีสันติภาพ ยุคใดเรียกร้องเสรีภาพแสดงว่ายุคนั้นไม่มีเสรีภาพยุคใดเรียกร้องความรักความสามัคคีแสดงว่าไม่มีความรักความสามัคคี เห็นไหมโลกมันเป็นอย่างนี้โลกมันมีแต่ความทุกข์มีแต่ความแปรปรวน จะเก่งจะวิเศษยังไงนะสมมติเราเรียนเก่งมากเลยเรารวยมากเลยถามว่าเราจะพ้นจากการกระทบกระทั่งของโลกได้ไหมพ้นไม่ได้นะเรายังอยู่ในโลก แต่ถ้าเราฝึกจิตฝึกใจของเรานะปฏิบัติธรรมเรารู้กายเรารู้ใจมากเข้ามากเข้าเนี่ย ไม่ว่าสิ่งใดเกิดขึ้นในโลกเนี่ยใจมันสงบใจมันมีสันติสุขอยู่ได้ มีว่าความแก่ความเจ็บความตาย ความพลัดพรากจากสิ่งที่รักการเจอสิ่งที่ไม่รักนะความผิดหวังทั้งหลายเกิดขึ้นไม่ทุกข์หรอก ทุกข์ก็ทุกข์น้อยกว่าคนอื่น มีบางคนนะมาเล่าให้หลวงพ่อฟัง ทำธุรกิจระดับร้อยล้าน อยู่ๆไม่นานไม่นานมานี้ไม่กี่เดือนนี้อยู่ๆแบงค์ไม่ไม่ปล่อยเงินให้ละ ปล่อยมาตลอดนะก็หมุนเวียนทำงานทำธุรกิจมาได้เรื่อยๆอยู่ๆก็ไม่ปล่อยแล้วเพราะแบงค์ฐานะไม่ค่อยจะดี กลัวเกิดกลัวหนี้สูญขึ้นมา ธุรกิจร้อยล้านล้มไปเฉยๆเลย ไม่มีทุนหมุนเวียนนะ กลับไปอยู่ที่ศูนย์ใหม่ คือไม่มีอะไรเหลือใหม่ แต่คนนี้ยังดีนะ สมัยที่ยังร่ำรวยเนี่ยศึกษาธรรมะ หัดดูกายดูใจของตัวเองอยู่เรื่อยๆวันที่ธุรกิจล้มลงไปเนี่ย คิดอย่างหนึ่งนะว่าอยากฆ่าตัวตาย อยากฆ่าตัวตายแล้วเสร็จแล้วใจที่มันมีธรรมะมันก็เตือนขึ้นมาก่อนหน้านี้เราก็ไม่มีอะไรนะ ภาคเพียรสร้างมันขึ้นมาได้มันได้มาแล้วมันก็เสียไป โลกมันเป็นอย่างนี้ไม่ฆ่าตัวตายนะ แล้วอีกอย่างหนึ่งก็มาคิดดูเป็นลูกศิษย์หลวงพ่อประโมท ทำธุรกิจเจ๊งแล้วฆ่าตัวตายเดี๋ยวเสียชื่อหลวงพ่อ <laughs> จริงหลวงพ่อไม่ห่วงเรื่องเสียชื่อหรอกนะ แต่เวลาคุยกับมันก็เอออย่าไปฆ่านะเสียชื่อหลวงพ่อนะรีบคล้อยตามมันไปเดี๋ยวมันฆ่าตัวตาย ตอนนี้ก็เริ่มตั้งหลักขึ้นมาใหม่ได้แล้ว ล้มแล้วมันก็ลุกได้นะคนเรา ล้มแล้วอย่าให้ใจเราล้มไปด้วยใจเรามีหลักยึดมีธรรมะไว้ เห็นเลยโลกมันแปรปรวนอย่างนี้นะสู้ได้นะ เตรียมตัว เตรียมตัวต่อสู้กับชีวิตด้วยการมีธรรมะอยู่ในใจเรา อะไรล้มได้นะสูญเสียได้ ไม่เสียกำลังใจของเรา มีสติมีปัญญารักษาใจไว้ ทำธุรกิจล้มไปก็สู้ตาย สู้ด้วยสติปัญญา เกิดความพล้มพลาดพลาดไป ล้มเหลวไปในชีวิตทำความผิดพลาดไป ก็ตั้งต้นใหม่ ทำผิดศีลผิดธรรมมีชู้มีกิ๊กเลยตั้งต้นใหม่นะ ทำธุรกิจไม่ดีตั้งต้นใหม่ ขอให้ใจเราดีก่อนนะแล้วกันนะ ให้ฝึกไปเรื่อย เสียอะไรก็เสียได้ให้ใจเราเสีย ให้ใจเรามีธรรมะหล่อเลี้ยงไว้ ธรรมะที่ดีนะมีศีลไว้ มีใจที่สงบมีใจที่ตั้งมั่นไว้อย่าหลงระเริงกับโลกมากมีสติรู้กายรู้ใจเจริญปัญญาไป แล้วไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้น เราก็ไม่ล้มละลายทางธรรมะไม่ล้มละลายทางจิตวิญญาณ มีบางคน คนที่รักอยู่ๆก็ตายไป มีธรรมะไม่เป็นไร จิตใจยังมั่นคงอยู่ บางคนก็อยู่ๆก็ตรวจเจอเป็นมะเร็ง ขั้นสุดท้ายแล้วหมอบอกอยู่ได้อีกเดือนเดียวก็ตายแล้ว เคมีนะ หลายคนเนี่ยแต่ว่ามาหัดภาวนานะอยู่มาป่านนี้ยังไม่เห็นตายสักรายเลย มีบางคนแข็งแรงดีมาหัดภาวนาแล้วหัวใจวายมีเหมือนกัน <laughs> แต่ที่ว่าเป็นมะเร็งมะเร็ง ควรจะตายเร็วๆก็ตายช้าหน่อย บางคนก็หายอยู่มาได้เรื่อยๆไม่เป็น เพราะใจมันสงบใจมันดี จิตใจมันสงบจิตใจดีจิตใจมีความสุขนะมีภูมิต้านทานของร่างกายมันมากขึ้น จิตใจเศร้าหมองนะภูมิต้านทานของร่างกายลดลง เป็นอะไรนิดเดียวก็ตายง่าย นี่เราฝึกจิตฝึกใจแม่นดีหลายอย่างเลยคนที่เรารักจะตายเราก็ไม่เป็นไร ไม่หวั่นไหว กระทั่งตัวเราจะตายเองก็ไม่หวั่นไหว หลายคนภาวนาเนี่ย ฉุกเฉินขึ้นมานะธรรมะช่วยเราไม่หวั่นไหว พวกเราหลายคนชอบขับรถเร็ว รถพลิกรถคว่ำรถหมุนนะไม่มีใครเป็นเลย มาส่งกันบ้านเหมือนกันหมดเลยอย่างกับก๊อปปี้กันมา คือพอตอนที่เกิดอุบัติเหตุนะจิตมันเด่นดวงตั้งมั่นขึ้นมาเลยสติมันทำงานอัตโนมัติขึ้นมารู้ตัวตลอดเลย หัวกำลังจะโขกทางนี้นะขยับนิดหนึ่งก็ไม่โขกแล้วใช่ไหมนิดๆหน่อยๆหลบหลบเลี่ยงเลี่ยงได้ไม่ค่อยเป็นอะไร แต่นี่เป็นความสามารถเฉพาะตัวไม่ต้องฝึกนะ เจริญสติไปแล้วเวลามันฉุกเฉินขึ้นมามันเป็นเองไม่ต้องซ้อมเอาละวันนี้วิ่งร้อยยี่สิบร้อยแปดสิบต้องเบรกปุ๊บลองดูซิจะเกิดอะไรขึ้น <laughs> ลืมตาขึ้นอีกทีเจอยมพบาล เพราะเองก็โง่ งั้นฝึกไว้นะ ธรรมะไม่ใช่ว่าเรียนเพื่อจะพ้นโลกอย่างเดียวหรอก คนไหนยังไม่อยากพ้นโลกอยากอยู่กับโลกเราก็มีธรรมะ เจริญสติรู้กายรู้ใจไปมีศีลไว้นะ ฝึกใจอยู่กับธรรมะเข้าเคลียร์ในธรรมะให้จิตใจมันมีความสุขความสงบแล้วก็เจริญสติรู้กายรู้ใจไปเรื่อยมีศีลมีสมาธิปัญญานี่แหละ อยู่ในโลกเราก็ทุกข์น้อยนะเป็นชาวโลกที่ดีมีความทุกข์น้อย คนไหนอยากจะพ้นโลกไปเลยนะก็เจริญสติให้มากขึ้นมากขึ้น การที่เรามีสติเราอยู่กับโลกได้อย่างสบายเนี่ยก็เป็นฐานเป็นเบื้องต้นที่จะทำให้พ้นโลกในวันหนึ่งข้างหน้า คอยรู้กายคอยรู้ใจไปเรื่อยแล้วก็เป็นชาวโลกที่ดีเป็นคฤหัสถ์ที่ดี จิตใจเราพัฒนาไปเรื่อยๆนะถึงจุดหนึ่งเราได้มรรคได้ผลขึ้นมาไม่ต้องไปคิดถึงมรรคผลหรอก ให้เจริญสติรู้กายรู้ใจไว้ถ้าทำไปสมควรแล้วมรรคผลมันเกิดขึ้นมาเองเหมือนเป็นของแถม ได้มรรคได้ผลขึ้นมาแล้วก็ไม่ต้องกลัวว่าเป็นโสดาเป็นสกทาคาแล้วจะอยู่กับโลกไม่ได้เดี๋ยวเมียจะทิ้งอะไรไม่เกี่ยวหรอก อยู่กับโลกได้แล้วอยู่อย่างได้ดีด้วย ถ้าพาคนในบ้านมาภาวนาด้วยกันนะบ้านร่มเย็นยิ่งดีใหญ่ ภาวนาไปเรื่อยๆนะจนถึงได้พระอนาคา ถ้าพาเมียภาวนาด้วยก็ไม่เป็นไร ไม่เดือดร้อนอะไร ถ้าไม่ได้ภาวนานะภาวนาคนเดียวก็ชักเดือดร้อนพฤติกรรมมันเปลี่ยน ไม่สนใจเรื่องกามคุณอารมณ์ทั้งหลาย ผู้หญิงไม่เป็นไรผู้ชายมีปัญหา ผู้หญิงไม่ได้เดือดร้อนเท่าไหร่ นี่ถ้าภาวนามาถึงตรงนี้แล้วอยากพ้นทุกข์ในชีวิตนี้ ก็มาบวชอย่างเงี้ย มาภาวนาขั้นแตกหัก ขั้นแตกหักเนี่ยเหมาะกับเพศของนักบวชเป็นพระเป็นชีทำง่าย เป็นฆราวาสทำยาก ขั้นที่สามจะเป็นพระอนาคาเนี่ยฆราวาสก็ยากมากละ ขั้นโสดาสกทาคาเนี่ยเป็นฆราวาสธรรมดานี่แหละ แล้วรักษาศีลไว้นะ ให้ใจคอยเคล้าเคลียกับธรรมะไม่ไปฟุ้งอยู่กับโลก มีสติรู้กายรู้ใจ ของตัวเองไปเรื่อยๆ โสดาสกทาคาเนี่ย ไม่ไกลเกินเอื้อมหรอกนะ ไม่ไกลเกินเอื้อมถ้าไม่ไปเพ่งให้นิ่งนะ ไม่เอาแต่คอยตีกับพระอริยะ ไม่ไปเพ่งให้นิ่งแล้วก็ไม่หลงระเริงไปกับโลก เนี่ยถ้าไม่อย่างนี้นะไม่สามไม่เนี่ยนะไม่ผิดศีลผิดธรรมเอาสิสี่ไม่ ถ้าไม่เป็นอย่างนี้นะเราเป็นฆราวาสแล้วมีสติรู้กายรู้ใจไปได้วันหนึ่งก็ได้โสดาไม่ยากเท่าที่คิดหรอก โสดาไม่ใช่เกิดจากทำอะไรประหลาดประหลาด มันก็แค่มีสติรู้กายรู้ใจเรื่อยไปเห็นความจริงของกายของใจเรื่อยๆไป กายเป็นยังไงก็รู้สึกไปจิตใจเราเป็นยังไงก็รู้สึกไปเห็นแต่ความไม่เที่ยงความเป็นทุกข์ เห็นแต่มันบังคับไม่ได้เคลื่อนไหวเปลี่ยนแปลงไปเรื่อยๆเฝ้ารู้เฝ้าดูไปอย่างเงี้ยเป็นฆราวาสก็ได้ธรรมะได้ ฆราวาสได้ธรรมะก็มีเยอะแยะไม่ใช่ไม่มี ส่วนมากก็ได้ธรรมะเบื้องต้น ธรรมะเบื้องปลายไม่เหมาะกับเพศฆราวาสอยู่ไม่ได้จริง อยู่ยาก งั้นเราฝึกนะฝึกไป ต้องการอยู่กับโลกเราก็มีสติไป ต้องการพ้นโลกก็มีสติไปทำเหมือนกันนั่นแหละแต่อินทรีย์แก่รอบแล้วมันพ้นโลกเองไม่เสียดายนะเวลามันพ้นโลกไปไม่เสียดาย จะรู้สึกว่าเป็นบุญเหลือเกินที่พ้นจากโลกได้ตอนที่ยังคลุกกับโลกยังไม่ได้ธรรมะเนี่ย ถ้าคิดว่าจะพ้นจากโลกแล้วเสียดาย จะพ้นจากกามจะพ้นจากสิ่งที่รักอะไรนี่เสียดาย แต่เราเจริญสติรู้กายรู้ใจไปเรื่อยๆนะพอมันพ้นของมันจริงๆไม่เสียดายกลับดีใจซะอีกจะรู้สึกเลยเมื่อก่อนนะเหมือนสัตว์เหมือนตัวทากอยู่ในก้นเหวกระดึบกระดึบวนเวียนอยู่ในที่สกปรกที่แฉะแฉะชื้นชื้นมืดมืด หลุดขึ้นมาอยู่บนยอดเขาได้โอ้โหอัศจรรย์ดีใจนะไม่เสียดายหรอกที่เคยเกิดเป็นทาก เวลาใจมันพ้นมามันรู้สึกอย่างนั้นนะ อ่ะไปไปทานข้าว